นี่ ที่ศรีสะเกษมี แบกตู้เย็นกลับประเทศเลยเมื่อวานนี้มีบรรยากาศท่านผู้ชมฮะ นายชัยรัตน์หนึ่งในแรงงานกัมพูชามาทำงานที่ศรีสะเกษนานกว่า10 ปี อันนี้บอก ทางนั้นยังส่งขนาดนั้นไงได้รับโทรศัพท์จากพ่อแม่ที่กัมพูชาว่าเหตุการณ์ยังไม่สงบทางการกัมพูชาออกข่าวว่าถ้าใครมีลูกหลานทำงานประเทศไทยรีบติดต่อกลับกัมพูชา
เพราะอาจจะเกิดการสู้รบแย่งชิงดินแดนกัน
แล้วเขาก็ระบุในทำนองฝั่งโน้นนะ
ฝั่งนู้นเขาบอกว่าฝ่ายไทยรุกล้ำอธิปไตยของกัมพูชา
พวกตนทำงานอยู่ในศรีสะเกษก็โทรบอกต่อๆกันแล้วเหมารถมาส่งที่ช่องทางเพื่อกลับประเทศก่อน แล้วเดี๋ยวถ้าคลี่คลายจะกลับมาที่ไทยอีกครั้งหนึ่งถ้าเป็นแค่ดูเขาบอกได้
អញ្ចឹងឲ្យមានតែមកទៅខាងមកបងបងគាត់ទៅកុំកាប់បានទៅកាប់មកខាងនេះទៅមកខ្ញុំទៅទីខោបងទៅទៅទៅមក
ท่านผู้ชมอันนี้เนี่ยพ่อแม่โทรมาตามเลย
ค่ะ
ทางโน้นนี่ออกข่าวกันถึงขนาดว่าเดี๋ยวจะเกิดปะทะนะ เอากลับมาก่อนลูก ขณะที่นักข่าวเราไปสำรวจกรุงเทพ ห้วยขวางนี่ก็มีนะ ห้วยขวางนี่ไม่มีแต่จีนนะ แรงงานกัมพูชาในตลาดเกี่ยวกับสถานการณ์ ซึ่งนายก๊อฟ ทำงานอยู่ในประเทศไทยมา 12 ปียืนยัน นายก๊อฟ
ก็มีแต่ความมีอะไรที่รังเกียจมีอะไร
ฟังยากอธิบาย ยังอยากทำงานอยู่ที่ประเทศไทยไม่กลับแม้โซเชียลจะนำเสนอเรื่องความขัดแย้งดูจะรุนแรงแต่ในชีวิตทุกอย่างยังปกติขายของให้คนไทยปกติไม่มีปัญหามีความขัดแย้งอะไร ไม่อยากให้คนทั้งสองประเทศเชื่อโซเชียลมาก ส่วนตัวอยากให้สองประเทศเจรจากันยุติความขัดแย้ง อยู่ติดกัน ไม่อยากให้ขัดแย้งกันหมายถึงประเทศก็อยู่ติดกัน นายแบงค์อีกคนหนึ่งอยู่ร้านอาหารในประเทศไทยมา7 ปียืนยัน
ยังอยากทำงานที่ประเทศไทยต่อค่ะเพราะว่าค่าแรงสูงกว่าที่กัมพูชาตอนนี้ได้ค่าแรงวันละ500มีเงินส่งกลับไปให้ครอบครัวที่กัมพูชา
นี่ครับท่านผู้ชม แม้จะมีการเรียกร้องจากรัฐบาลกัมพูชาให้กลับไปในประเทศ ยังไม่มีความคิดจะกลับเพราะยังทำงานปกติไม่มีปัญหาอะไรกับคนไทย
แล้วคนไทยก็ไม่มีแสดงทีท่าเกลียดชังชาวกัมพูชา
นี่ แล้วถ้าเกิดมันรุนแรงจนเกิดการก็ลองทบทวนอีกทีหนึ่ง ไม่ได้มีท่าทีดูหมิ่นรังเกียจทำให้อับอายอะไรอย่างที่ใครบอก สมเด็จฮุนเซนใช่ไหม
ค่ะ
อ้าว อันนี้เป็นประเด็นที่เกิดขึ้น 6:51 น.เรื่องเล่าเช้านี้เดี๋ยวกลับมาครับ
สนับสนุนโดย อะไรดีผมก็ว่าดีสบู่เบนเน็ตยืนยันว่าดีจริงด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง10 ปีซ้อน
พาราแคปยาเม็ดวัตถุบดลดไข้พาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม โดยบริษัทนัสแลกจำกัดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ฟอเลตช่วยลดผมขาดหลุดร่วง มั่นใจได้ 100%เซ็นทรัลเจริญกว่า 2,000 สาขามากที่สุดในอาเซียน ไฟลาว3,000พลัสช่วยลดกลิ่นอับล็อกความหอม